สวัสดีค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านไปพบภาพบรรยากาศงานคอนเสิร์ตการกุศล ดนตรีในสวนปี 6 ตอนลมหายใจคอนเสิร์ต จัดขึ้นบริเวณสนามหญ้าหน้าบลูอีเลฟเว่นจังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2558 คอนเสิร์ตนี้จัดขึ้นเพื่อหารายได้หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว มอบให้กลุ่มงานกุมารเวชศาสตร์ โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต เพื่อจัดซื้อเครื่องช่วยหายใจสำหรับเด็ก ภายในงานมีศิลปินผลัดเปลี่ยนมาให้ความบันเทิงแก่ผู้มาร่วมงาน ทั้งวงลิปตา มาเรียมอัลคาลาลี และแก้มเดอะสตาร์ เดี๋ยวเราไปพบภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยดีกว่าค่ะ
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไปและเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วยบอก ที ข้อนี้นะคะ ใครร้องดังนะคะ ขอให้รวยมากขึ้นไปอีก เพราะว่าเรารวยและสวยมากนะคะ ช่วยกันนะคะ one two three เก่งมาจาก เสียงดีมาก ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยเสาะหามานาน วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
ของพี่หน้าเหมือนพี่ดิมเหรอคะลูก หลายดีใจจังเลยอ่ะไปไหนมีแต่คนเรียกแอนทิติมา ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ใครคิดว่ากระโตหน้าตาเหมือนคุณก้องปิยะขอเสียงหน่อยครับ แล้วฉันจะฟื้นคืนหัวใจตัวเองได้ไหมแล้วฉันจะฟื้นความรู้สึกของฉันได้ยังไงไม่อาจจะฟื้นความรักที่มันเอ่อล้นฉันนั้นต้องฝืนทนกล้ำกลืน อยู่กับความคืนคมที่เธอบอกว่าฉันไม่มีตัวตน ถึงจะยากเย็นเพียงใด ฉันก็คงต้องฝืนต่อไป
ภายในงานมีการออกบูธร้านค้าและประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานต่างๆที่มาคอยให้บริการ และอำนวยความสะดวกแก่แขกผู้ที่มาร่วมงานกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ รวมถึงบริษัทเรือเร็วลมพระยาจำกัดของเรา ก็ไม่พลาดที่จะไปร่วมงานด้วยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศภายในบูธกันเลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือภาพบรรยากาศงานคอนเสิร์ต ดนตรีในสวนปี 6 ตอนลมหายใจคอนเสิร์ตแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่างานเนี้ยได้ทั้งความสุขและอิ่มบุญไปพร้อมกันเลยล่ะค่ะ ส่วนใครที่สนใจจะใช้บริการของบริษัทเรือเร็วลมพระยาจำกัด สามารถเข้าดูรายละเอียดได้ที่ www.lompraya.com หรือโทรสอบถามข้อมูลได้ที่ 02 629 0011 นะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ